เสาปูนที่เรียกว่ามีคุณภาพที่ดีนะครับ
แสงสว่างเสาปูนใช่ไหมคะ
ครับแสงสว่างเสาปูนหญ้าคาเสาปูนนี่ใช่หมดแล้วครับ
ค่ะ มีลำสะแทดนะคะ ลำสะแทดเพิ่มพูนความอุดมด้วยค่ะของนางรำนะคะ ตอนนี้สเกตข้างเวทีของเราทุกคนมาเฝ้ารอดูไหมไทยใจตะวันนะคะ มาแน่นอนค่ะ มาแน่นอนวันนี้นะคะ
ไหมไทยยังไม่มาก็ดูพีรทัศน์ไปก่อนนะครับ
ดูดีเจพีรทัศน์นี่นะคะตัวจริงเสียงจริงค่ะ
เอาละครับไหมไทยมาแล้วนะครับตอนนี้กำลัง standby อยู่ที่เต็นท์อำนวยการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
ริ้วขบวนนะครับจาก ตำบลนางรำยัง
ทดสอบ
ยังใช่อยู่นะครับเนี่ย
ค่ะยังเขาไปยังไปของตำบลนางรำอยู่ค่ะ
โอ้โหนี่ปลาของจริงหรือของปลอมครับเนี่ย
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
ถ้าดิฉันจะบอกว่าขอกลับบ้านเดี๋ยวก็โดนแซวอีก
ถูกต้องแล้วครับน่าจะทุกขบวนแล้วครับเนื่องจากว่า
ทุกขบวนนะคะมีแต่ของสวยงามและยิ่งใหญ่จริงๆนะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นฟักทองยักษ์จากของเทศบาลตำบลประทายนะคะเห็ดยักษ์จากของอบตนมเพชรค่ะ
สองสามสี่ห้าทดสอบ สวัสดีครับทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
ครับเอาละครับ
ทดสอบหนึ่งสอง
นี่คือริ้วขบวนที่ประดับตกแต่ง
ค่ะ
ด้วยแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ค่ะ
นะครับเป็นการส่งเสริมสิ่งที่เรามีอยู่
ค่ะ
ในตำบลของเรา พันอะไรดีๆนะครับเรานำออกมาโชว์ในวันนี้คืองานของดีประทายครับ
ค่ะ รู้สึกว่าขบวนของท่านผู้ว่าจะมาถึงแล้วนะคะขอเชิญชวนนะคะขอ
ขอเชิญพี่น้องนะครับประจำพิกัดตำแหน่งนะครับตำบลของท่านตอนนี้ประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้วนะครับเข้าสู่บริเวณพิกัดที่ตั้งของท่านได้เลยนะครับเพื่อเข้าร่วมในพิธีเปิดงานของดีประทายอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ
ขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชวนสิรินันทรนะครับ
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบโอเคไหม
เดินทางมาถึงแล้วนะครับพร้อมด้วย
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
ทางกาชาดจังหวัด
ทดสอบหนึ่งสอง
ค่ะ
นครราชสีมานะครับ
สามสี่ห้าทดสอบ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะคะเข้าสู่สังกัดของตัวเองนะคะเข้าสู่ตำบลตัวเองนะคะตอนนี้ขบวนท่านผู้ว่านะคะเดินทางมาถึงแล้วค่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบทดสอบ Check one two ทดสอบหนึ่งสองสาม one one ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ต่อไปยังเป็นของ
แม่ที่เห็นตอน